อืมก็คือการที่ลูกเขาเลียนแบบเรานี่แหละแล้วก็ใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์อ่าทำยังไง
อืม อืม
เช่น ก็คือการให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พากย์ในสิ่งที่กำลังทำอยู่กำลังดูอยู่
อืม
หรือว่าพากย์ในสิ่งที่พ่อแม่กำลังทำอยู่อ่ะสมมติแม่กำลังเช็ดโต๊ะใช่ไหมคะอ่ะแม่ก็พากย์ตัวเองค่ะว่าแม่ทำอะไรอยู่ โดยการพูดภาษาอังกฤษคำศัพท์คำนั้นประโยคนั้น เพราะว่าลูกเราอ่ะเขาดูเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเออเขาอยู่กับเราเขาก็ดูเขาดูเรา
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราพากย์ว่าเรากำลังทำอะไร เขาก็จะได้รับคำคำศัพท์นั้นโดยอัตโนมัตินั่นเอง
อืม
ช่วงแรกเขายังพูดไม่ได้เลยอ้อแออ้อแออยู่ แต่เขาซึมซับอยู่อืม
อืม อืมก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
ใช่เขารู้เรื่องอยู่นะคะ ต่อไปนอกจากพากย์ในสิ่งที่เราทำแล้วก็พากย์ในสิ่งที่ลูกกำลังทำด้วย
อืม
อันนี้อันนี้จะยิ่งดีเลยนะคะ เทคนิคนี้เพราะว่าเด็กเขาจะเห็นว่าเขาสำคัญไงเออเขากำลังทำแล้วแม่ให้ให้ความใส่ใจสนใจเขาอยู่
อืม
เช่นลูกกำลังแบบว่าวาดรูปเล่น
อืม
ว้าว you are drawing a house หนูกำลังวาดรูปบ้านหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เป็นแบบแบบนี้เขาก็จะมันจะยิ่งเออซึมซับประโยคและคำคำศัพท์
อืม อืม
เพราะว่าเขาเห็นว่าแม่ให้ความสนใจเขาอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีหนึ่งนะคะ
อืม
ที่สามารถนำไปใช้ได้เลย